สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวกล่องเครื่องมือล้อลากจาก BOSCH ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นานนะครับโคตรสวยแล้วก็แข็งแรง วันนี้จะมาพูดรายละเอียดนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับผมนี่ก็เป็นแฟนคลับของ BOSCH อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ได้กล่องเครื่องมือมาใหม่ วันนี้ก็เลยถือโอกาสแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงตั้งแต่แพ็คส่งมาให้ เรื่องการแพ็คการขนส่งนี่ทำได้ดีนะครับไม่มีรอยกล่องแตกกล่องยุบอะไรเลย นี่เลยฮะเปิดออกมานี่ก็อย่างสวยเลยนะครับจะเป็น 3 กล่องเรียงต่อกันแบบนี้ มาพูดเรื่องค่าตัวของเขาเลยนะครับชุดนี้อยู่ที่หมื่นนิดๆพวกงานวัสดุของเขานี่ก็ถือว่าสมราคาครับสวยมากๆ อย่างแรกนี่ก็มาพูดถึงล้อกันเลยนะครับจะเป็นตัวรับน้ำหนักก็จะมียางกันลื่นมาให้แบบนี้ ส่วนด้านขอบของกล่องนี่จะมีตัวอลูมิเนียมกันกระแทก แล้วก็จะมีตัวน็อตยึดนะครับสามารถแต่งใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ ส่วนตัวมือลากนี่ก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเพื่อให้เบาและก็แข็งแรง เวลาที่เราจะพับเก็บขึ้นลงก็กดตรงนี้นะครับง่ายๆ แล้วข้อดีเวลาที่เก็บตัวลากลงจุดสุดเนี่ยเวลาที่เราเคลื่อนย้ายยกเข้ารถเนี่ยจะไม่เกะกะ ส่วนเรื่องความแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวไปลองลากของหนักๆดูอีกที โอเคฮะต่อไปมาเปิดดูภายในกล่องกันเลย ตัวล็อกฝาของกล่องนี่ก็เหมือนที่เราคุ้นเคยทั่วไปนะครับเปิดง่ายๆ ตัวฝาของกล่องนี่เขาจะออกแบบมาเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะครับเพื่อให้แข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ดี แล้วฝาของกล่องนี่ก็ยังมีขอบยางซีลมาให้แบบนี้ด้วยนะครับช่วยป้องกันน้ำกันฝุ่นได้ถึง IP65 ต่อไปมาพูดเรื่องการล็อกแต่ละชั้นของกล่องนะครับจะเป็นการปลดล็อกด้วยมือเดียวง่ายๆเลย เวลาที่เรายกตัวหิ้วขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นการปลดล็อกเองทันที ส่วนเวลาที่เราจะล็อกเนี่ยก็แค่กดลงไปเหมือนเดิม เวลาที่เราจะยกเครื่องมือไปใช้งานนี่ก็ง่ายเลยนะครับเพราะว่าตัวหิ้วเนี่ยจะมีกลไกช่วยปลดล็อกไปในตัว ก็ถือว่าได้ออกแบบมาให้เราได้ใช้งานแบบสะดวกสบายนะครับเรื่องล็อกก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็ถือว่าล็อกแน่นเลย ส่วนตัวล็อกฝากล่องตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับเวลาที่ล็อกก็ง่ายๆแบบทั่วๆไป ตัวล็อกแบบนี้สายช่างอย่างเรานี่ก็คุ้นเคยกันดี ตัวบนสุดเนี่ยจะใส่ของรับน้ำหนักได้ถึง 35 กิโลนะครับ ต่อไปก็มาดูตัวกลางกันบ้าง เปิดออกมาฝาของกล่องนี่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีซีลยางกันน้ำฝาของกล่องก็เหมือนกันนะครับ แข็งแรงครับ เป็นลายรังผึ้ง กล่องไซส์กลางก็จะมีถาดเก็บของให้ด้วยแบบนี้นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ ขนาดถาดที่ให้มานี่ก็กำลังพอดีสวยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก เวลาที่เราใส่สว่านหรือว่าพวกบล็อกกระแทกเนี่ยใส่ได้พอดีแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจัดเรียง แต่อันนี้ส่วนตัวนี่ผมชอบเลย ส่วนเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยจะเหมือนกันทุกกล่องเลยนะครับ อยู่ที่ IP65 IP65 นี่ก็จะช่วยป้องกันผนึกฝุ่นได้นะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำฉีดเข้าได้ทุกทิศทาง เวลาที่เอากล่องไปตากฝนนี่ก็หายห่วงนะครับ น้ำไม่เข้าแน่นอน ต่อมามาดูตัวใหญ่สุดนะครับ เป็นตัวแม่ตัวมัมนะครับ ไว้ใช้ลากลูกๆ ในเรื่องการรับน้ำหนักตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 113 กิโล ตัวกล่องนี่ก็กว้างมากๆนะครับ ใส่เครื่องมือได้เยอะ แล้วก็มีถาดมาให้เหมือนกัน นี่เลยฮะ ภายในนี่กว้างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างอะไรนี่ก็จุของได้แบบเยอะๆส่วนด้านบนของกล่องทุกกล่องเนี่ยสามารถขึ้นเหยียบได้แบบสบายๆครับสำหรับหน้างานใครที่ไม่ต้องใช้ความสูงมากเนี่ยก็ลากไปใช้แทนบันไดได้ นี่เลยฮะใครที่กำลังหากล่องเครื่องมือสวยๆอยู่ก็ลองดูนะครับของ BOSCH ต่อไปมาพลิกดูด้านล่างกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง วัสดุด้านล่างก็ออกแบบมาเป็นลายรังผึ้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มียางรองทั้งสองฝั่งนี่เลยฮะก็จะเป็นแบบช่วยกันลื่นได้ด้วยแล้วก็ช่วยป้องกันรอยขูดได้นิดหน่อยนะครับเวลาที่เราไปเจอบ้านลูกค้าที่พื้นไม้สวยๆโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมาแนะนำกล่องเครื่องมือช่างล้อลากของ BOSCH นี่ฮะเวลาที่เก็บก็ล็อกง่ายนะครับใช้งานสะดวก เวลาที่เราเอาไปใช้อยู่หน้างานถ้าของด้านบนไม่หนักมากเนี่ยสามารถเปิดเก็บของได้แบบนี้เลยเพราะว่าตัวลากด้านหลังเขาลงได้จนสุดนะครับก็เลยเปิดได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับบางทีงานของเรายังไม่จบต้องหยิบเครื่องมือมาใช้สักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องยกด้านบนออกเพราะบางทีต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับก็สะดวกไปอีกแบบโดยรวมแล้วกล่องเครื่องมือ BOSCH ตัวนี้ก็ถือว่าชอบเลยสำหรับผม DIY BY TOPPING ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวกล่องเครื่องมือช่างของ BOSCH นะครับโอเคฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ